ทำไมค่าใช้จ่ายมันเยอะอย่างนี้เนี่ย นี่ก็ใกล้เปิดเทอมละ ชุดนักเรียนเก่าก็ใส่ไม่ได้ จะทำยังไงดีเนี่ย
A few moments later.
ลืมไปได้ยังไงเนี่ย ทางเลือกดีๆได้เงินเร็ว แถมปลอดภัยไม่ต้องขายด้วย ในช่วงเปิดเทอมแบบนี้ ก็ต้อง อีซี่มันนี่ สิ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวค่านับเงินดูก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ได้เงินไวให้เงินสูงดอกเบี้ยต่ำรับเงินสดกลับไปใช้ทันที ช่วยให้ทุกครอบครัวอุ่นใจ คิดถึงเงินด่วน คิดถึง Easy Money จำนำง่ายได้เงินไว